พอเปิดมาตกใจเลยค่ะ
แม่มันเป็นเงินอะทำไง
ไม่ใช่ของเราดูจากสีหน้าพี่กับน้องพอเห็นหน้าคุณลุงเขาแบบดีใจเฮสบายใจแล้วคุณลุงมารับเงินแล้วนะขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆนะครบหมดเลยทั้งหมดมัน200,000 กว่าบาท คือเรามีความสุขตั้งแต่เห็นรอยยิ้มของคนที่เขาได้เงินของเขาคืนนี่แหละเป็นสิ่งที่ความซื่อสัตย์มันทำให้เราสุขอย่างนี้นี่เอง
เราก็มีความสุขนะ ของเขาได้คืนตอนเราเจอเราก็ทุกข์เหมือนกันว่าเอ๊ะเราจะตามเขาเจอไหม
เวลาเราเก็บของคนอื่นได้ให้นึกถึงตัวเองว่าเวลาเราทำของหายเราก็อยากได้คืน
ซื่อสัตย์เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องใช้ในทุกอาชีพ เพราะว่าถ้ามีความซื่อสัตย์เนี่ยทำอะไรมันก็ดีมีแต่ความเจริญก้าวหน้า
ประเด็นแรกคือเราซื่อสัตย์กับตนเอง และเราซื่อสัตย์ต่อเพื่อนร่วมงานต่อคนไข้ในทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนไข้ข้อมูลคนไข้หรือข้อมูลหมอ เรียกชื่อหรือดูออเดอร์อะไรแล้วเราจะเช็คตลอดว่าต้องเป็นชื่อนี้นะนามสกุลนี้นะ จะไม่มีการแบบเอาคนอื่นมาเข้ามาแทน
ให้มีความซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วก็ซื่อสัตย์กับทุกคนนะคะและชีวิตเราจะมีความสุขนะคะจิตใจเราก็จะสบายขึ้น รู้สึกว่าทำไมเขาถึงทำได้ <laughs> ทำไมเขาจิตใจเขาเป็นทำด้วยอะไร
ทำไมเขาไม่กลัวบาป
แล้วเขาไม่นึกถึงหรือว่าบาปกรรมมันจะตามมาถึงเขาไหม